โอ้ อันไหนมันไม่ อันนี้ช้างบ่นี่ โอ้ น้ำไหลทะลักเข้ามาแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง งามโชค Family นะคะ นี่มารับงามตา รับงามตากับแม่วาด นี่ไง ห้องน้ำ ที่เราโดน ผึ้งต่อย โดนแตนต่อย ไหนหลังงามตา อู้นี่น้ำขึ้นมาแล้ว ไหนเขา งามเตือ น้ำเข้าข้างในแล้วบ่ โอ้ โหไม่ใช่คืนนี้จะท่วมเข้ามาเลยบ่ ถ้าฝนตกอีกท่วมเข้ามาเลยเด้นี่ อืม โอ้ สิมิมเลยวัด สิมิมเลย เจวาดของเรา ไป ฝนตกแล้วเร็ว โอ้ยอะไรไม่ใช่ลงไปเล่นน้ำเอ้ยน่ะ เบิ่งขาไหม
น้ำอยู่ข้างในนี่ ไปไปไป
เซน้ำนี่ขาเปื่อยอีกเด้ เออย่างดีๆเด้อกันเตือเอ้ยเฮงแต่ ถนนมันละลุด้วย ไปกัน มารับโอ้ยเนาะ โตคิวโตคิวแม่ อู้หญ้าไหม หญ้าเยอะอะดูดิ ต้องเอามาผูกตรงนี้แล้ว แล้วให้กินตรงนี้ นี่ถ้าฝนตกวันนี้อีกท่วมหมดนะตรงนี้นี่นะ อืม ดูอะน้ำมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ขยับเข้าไปทางนู้นเด้อทางอันนี้แล้ว มาทางนี้พางามตาเดินมุดมาทางนี้ โอ้ยน่าเล่นเลยนะน้ำนี้นะงามตา <laughs> มีน้ำตกด้วย <laughs> เออ น้ำตกเด้อเตื้อน้ำตกเด้อตกอีหลีเด้อนี่ ตกอีหลีนะนี่อุ้ยดูงามตาเขากลัวค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูสายตา หนูกลัวตกมากเลยค่ะแม่ โอ้ ไปกันค่ะ ตอนนี้ก็มารับลูกๆกลับบ้านนะคะทุกคน เฮ้ย นี่ ห้อยเล่นน้ำ กลับบ้านกัน เดี๋ยวนะลูกโอ้ย โอ้ย โอ้ยหางชี้เลย หางชี้เลย เฮ้ย ไปกัน เหยียบน้ำเหยียบน้ำย่างดีๆโอ้ยยายบาดเนาะ ไป ไปกันค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะทุกคนไป ค่ะทุกคน เขาเดินนำหน้าแม่เขานะ ฝนลงเม็ดด้วยนะคะตอนนี้ ฝนลงเม็ดแล้ว ปลาถูกบ่ ฮะปลาถูกไหม กำลังมาใส่โอ้ ไปกันค่ะงามตาจะไปที่ท่าน้ำนะคะทุกคน ไป สิเลน